สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอฟ ดี บอลไทย คลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวสารของตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันของวงการฟุตบอลไทยที่น่าสนใจเรามาดูกันว่ามีดีลไหนที่มีความเคลื่อนไหวในรอบวันที่ผ่านมากันบ้างก่อนที่จะไปรับชมในคลิป เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามผ่านทางช่องทาง YouTube นี้รวมถึง Facebook Fanpage เอฟ ดี บอลไทยในชื่อเดียวกันตอนนี้นั้นผมกำลังอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยทั้งตลาดซื้อขายนักเตะรวมถึงความเคลื่อนไหวของทีมชาติผ่านทาง Facebook Fanpage ก็อย่าลืมไปติดตามไปให้กำลังใจผมได้นะครับผม เรามาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันก่อน เมื่อวานนี้ทัพช้างศึกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงสนามในเกมนัดที่สอง ในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์อาเซียน พบกับทีมชาติเมียนมา โดยเกมแรกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เอาชนะติมอร์เลสเตไปด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์ ส่วนเมียนมานั้นเสมอกับติมอร์เลสเต สี่ประตูต่อสี่ สำหรับเซตผู้เล่นตัวจริงของไทยในเกมนี้นั้นเลือกเปลี่ยนสองตำแหน่งจากเกมนัดที่แล้ว เสาประตูใช้เป็นสรพลสมันยืนเฝ้าเสา คู่เซนเตอร์เปลี่ยนจากเชื้อภาพบัวพันธ์มาเป็นพิชิตชัยเสียนกระโทก มาจับคู่กับภัทรวงศ์ศึกษากิจ แบ็กซ้ายใช้กิตภัทรกุลภาแทนที่พลเอกมณีกร แบ็กขวาใช้เป็นสพลน้อยวง มิดฟิลด์ใช้ชุดเดิม สิทธาบุญล่าเสกสรรราตรีกัปตันทีม คอยปั้นเกมกับสงครามสมุทรน้ำพึ่ง ส่วนหน้าสามคนก็ยังเป็นเซตเดิม พัทวิปประพันธ์ ธรุโพชัย และยศกรบุรพา ส่วนเมียนมาจัดเต็มระบบหวังล้มทัพช้างศึกเพื่อเข้ารอบ นำโดยซอวินเทียน มินมออู อองตันโท และอาคาคยอ เกมนี้ครึ่งแรกเป็นเกมที่ไทยดูดีกว่า การครองบอลและโอกาสยิงเหนือกว่าเยอะ ถ้าเทียบกับเมียนมาที่ยังตั้งเกมไม่ได้ ไม่รู้ว่าเพราะกดดันหรือเปล่า พวกเขาก็จ่ายบอลเสียบ่อย จนบอลมาเข้าทางไทยอยู่ตลอด แต่ประเด็นคือไทยแลนด์ชุดนี้เล่นอะไรกันก็ไม่รู้ เกมที่พบกับติมอร์เราเห็นว่าจุดเด่นของเรานั้นคือการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกที่คุกคามใส่คู่ต่อสู้ได้ แต่เราไม่เห็นจังหวะที่ต้องขึงเกมใส่คู่ต่อสู้ ผมก็อยากจะเห็นว่าพอเราต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นจะเป็นอย่างไร และเกมกับเมียนมาทำให้เราต้องเจอสถานการณ์แบบนั้น เพราะพวกเขาเสียบอลนักเตะเมียนมานั้นจะรีบลงไปตั้งรับแบบรวดเร็ว ลงไปแพ้เกมรับแบบแน่นหนาโดยทันที ซึ่งอาจจะเป็นการแก้ไขจุดบกพร่องของเมียนมา ในนัดที่พบกับติมอร์ พวกเขานั้นเสียจากจังหวะโดนตัดบอลถึง สี่ ประตู ซึ่งพอเมียนมาลงไปแพ้เกมรับ ปรากฏว่าไทยเราหมดไอเดียทำเกมรุกไปเฉยๆเลย บางจังหวะที่ขึ้นหน้าได้กลายเป็นว่าก็ต้องส่งย้อนคืนหลัง วนไปวนมาช้าไปหมด แถมจังหวะจ่ายบอลต่อบอลเท้าสู่เท้าก็ดันไม่แม่นอีก จ่ายบอลเสียกันง่ายๆ แล้วก็หลายๆจังหวะที่สามารถเลี้ยงกินตัวไปดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับกองหลังเมียนมาก็ไม่กล้าไปอีก บางจังหวะก็ไปเลี้ยงเข้าเหลี่ยมเขาแล้วก็เสียบอลง่ายๆ พอมีโอกาสเจาะเข้ากรอบเขตโทษแล้วยิงเน่งๆก็ยิงเบาหวิวไม่ได้ลุ้นอีก เจาะไม่เข้าก็ยิงไกลเหินเวหาทิ้งขว้างไปอีก มันอะไรก็ไม่รู้ สุดท้ายก็จบครึ่งแรกไปที่สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ ครึ่งหลังผมก็หวังว่าจะเห็นการแก้เกมที่ดีขึ้น ปรากฏว่าครึ่งหลังนี่หัวจะปวดกว่าเดิมอีกไทยแลนด์เรา รูปเกมหนักกว่าครึ่งแรกอีกกลายเป็นว่าพอเมียนมาตั้งเกมได้ เขาเริ่มใจสู้มากขึ้น เริ่มเข้าหาบอล เริ่มเบียดแย่งบอลเราจนเอาบอลไปโต้กลับหลายครั้ง และปั่นป่วนเกมรับไทยทางริมเส้นได้หลายต่อหลายครั้ง โดยเฉพาะเบอร์ ยี่สิบสอง มินมออู แตะหลบกระชากหนีนักเตะไทยดื้อๆเลย รวมถึงอีกฝั่งหนึ่งเบอร์ หก ชัยวนาอ่อง ที่ลากจี้หลายๆจังหวะจนกองหลังไทยนั้นหลังหักจนไปจบสกอร์ได้หลายครั้ง วันนี้นี่ถ้าไม่ได้สรโพสมันในด่านจากสงขลานี่น่าจะเสร็จไปแล้ว กลับกันฝั่งไทยจ่ายบอลเสียหนักกว่าเดิมอีก เลี้ยงบอลก็ไม่ผ่าน เบสิกพื้นฐานก็ไม่แน่น จับบอลก็ห่างตัวไปอีก แถมการเล่นร่วมกันในแดนหน้าก็ไม่มีอีกต่างหาก passion ไม่อยากจะเป็นผู้ชนะ ความกระหายในการเล่นสอบตกหมดทุกอย่าง ครึ่งหลังเรามีโอกาสเหน่งๆแค่ลูกยิงของสงขลาสมุทรที่ติดเซฟ กับเสกสรรราตรีที่ยิงไปชนคาน นอกนั้นอะไรก็ไม่รู้ดูบอลกรมพละ สิบแปด ปีถ้วยกอยังดูตื่นเต้นสักกว่าอีก สุดท้ายจบเกมแบบเหี่ยวเฉาไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ผมก็เข้าใจในมุมมองที่ว่าที่เล่นไม่เข้าขากันเพราะโค้ชวังเพิ่งเข้ามาทำทีมได้ไม่นาน พวกตัวหลักก็ขาดหลายคนที่สโมสรไม่ปล่อยมา ทางคณะคำยกวาริชชูทองรวมถึงเอราวันกานิเย่อะไรก็ว่ากันไป แต่ก็อย่าลืมว่าทีมชุดนี้ก็เป็นชุดที่นิชิกายะนั้นก็เรียกมาเข้าแคมป์ตลอด ก่อนหน้านี้ก็เล่นร่วมกัน ถึงมันจะไม่ได้ perfect แต่ก็ดีกว่านี้ แต่นี่เล่นเหมือนเพิ่งรู้จักกันก่อนเตะเพียงแค่สองชั่วโมง ถ้าเทียบกับโค้ชละที่ทำรายการนี้เมื่อสองปีที่แล้ว อันนั้นแทบจะชุด C ของ ยู ยี่สิบสาม เลยด้วยซ้ำแต่ก็เอาชนะเมียนมาไปแบบขาดลอย สามประตูต่อศูนย์ ถึงแม้ทีมชุดนั้นจะได้ที่สาม แต่มันก็มีวิธีการเล่นดีๆให้เห็น แต่ทีมในปีนี้นี่เอาจริงก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ มีทั้งเชื้อบัวพันธ์ เสกสรรราตรีสิทธาบุญล่ายศกรบุรพา พัฒมิตรประพันธ์ หลายๆคนก็ก้าวไปสู่ชุดใหญ่แล้วด้วยซ้ำ ทำไมการเล่นมันออกมาเป็นอย่างนี้ เราเข้ารอบไปเจอกับอินโด ถามว่าเรามีโอกาสชนะไหม มันก็มีแหละ ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ แถมเท่าที่ผมดูอินโดถ้าไม่นับเกมที่เจอกับบรูไน พวกเขาก็ยังดูมีปัญหาในการเข้าทำ open play พวกเขาก็จะเจาะฟิลิปปินส์กับมาเลไม่เข้าเหมือนกัน ลูกที่ยิงฟิลิปปินส์ได้ก็มาจากลูกสูตรทุ่มไกลทีเด็ดของอินโดเขา แต่ในความที่เขามีปัญหาที่ต้องแก้ แต่มันก็ยังมีลูกสูตร set piece ในการชี้ขาดเกมอยู่ แต่ของไทยเนี่ยเกมรุกก็ไม่ดี เกมรับก็มีปัญหา ไม่พอ ดันไม่มีจุดเด่นอะไรเลยอีก มีเรื่องดีเรื่องเดียวคือการเก็บ clean sheet ที่สองนัดติดเท่านั้น ถ้าไม่ปรับแก้ในเรื่องของการเล่นร่วมกันในเกมรุก จากวังเวจะกลายเป็นวังเวง เก็บกระเป๋ากลับบ้านตกรอบไป โดยโค้ชวัง ธวัชชัย ณรงค์อ่อนตระกูล หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทย ในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า เกมนี้จริงๆแล้วเราตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าต้องการเก็บ สาม แต้ม ต้องชื่นชมคู่ต่อสู้อย่างเมียนมาที่นัดนี้เขาต้องการ สาม แต้มเช่นกัน ทำให้เขานั้นมีวินัยในเกมรับที่ดีจนเราเจาะได้ลำบาก และเราเสียบอลกันเยอะเองด้วย แต่ผมก็มองว่ายังดีกว่าแมตช์แรก เพราะเราสามารถครองบอลได้เยอะกว่าแมตช์ที่เจอกับติมอร์ การฟื้นฟูร่างกายเป็นสิ่งที่เรากังวลอยู่แล้ว เพราะเรามีเวลาพัก สอง วัน แต่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วว่า ต้องการเป็นที่หนึ่งในสาย ไม่ว่าจะต้องเจอใครในรอบต่อไป ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าจะต้องเจอกับอินโดนีเซีย เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมของทีมให้ได้มากที่สุด ทำให้นักเตะสมบูรณ์ที่สุด การเจอกับอินโดนีเซียถือเป็นเรื่องที่ดี ผมได้คุยกับนักเตะไว้เหมือนกันว่าเราต้องเจอกับอินโดนีเซีย เพราะจะมีแฟนบอลเข้ามาชมเยอะ ยิ่งเราเจอเจ้าภาพจะทำให้เรานั้นได้วัดศักยภาพของทีมด้วย เพราะหากต้องกลับมาเป็นแชมป์ต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ เราเตรียมที่เจอกับอินโดนีเซียในรอบรองชนะเลิศเอาไว้แล้ว เรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ในอาเซียนพวกเขาเป็นทีมที่ดีระดับต้นๆ การที่เราได้เจอทีมที่ดีเป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วยว่า หากต้องการขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอีกครั้งหนึ่ง เราต้องสู้กับทีมที่ดีแบบนี้ให้ได้ ซึ่งจากเกมนี้ด้วยศักยภาพเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่เราจะเอาจุดที่ผิดพลาดไปแก้ไขปรับปรุง ผมคิดว่าในอนาคตเราจะทำให้ศักยภาพของทีมนั้นดีขึ้นกว่าเดิม ส่วนทางฟากของเสกสรรราตรีนั้นกองกลางกัปตันทีมที่ได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมนี้ได้กล่าวว่าผมรู้สึกเสียดายนิดนึงที่เราเก็บชัยชนะไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราสามารถเข้ารอบต่อไปได้ ส่วนตัวรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เจอกับอินโดนีเซีย และก็ดีใจที่มีแฟนบอลเยอะๆ เพราะนักฟุตบอลทุกคนอยากเล่นต่อหน้าแฟนบอลเยอะๆอยู่แล้ว จากเกมนี้เรายังมีจุดที่ต้องแก้ไข ซึ่งได้เห็นภาพอย่างชัดเจนแล้วจากนัดนี้ พวกเราทุกคนจะกลับไปแก้ไข โดยสุดตารางคะแนนในกลุ่มนี้ไทยเป็นแชมป์กลุ่มมี สี่ คะแนน เข้ารอบต่อไป เมียนมาอันดับที่สองมี สอง คะแนน และบ๊วยคือติมอร์เลสเตมี หนึ่ง คะแนนกอดคอตกรอบ โปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม จะทำแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รอบรองชนะเลิศพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ที่สนามเกลล่าบังกาโนสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม เวลา ยี่สิบ นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี บี จี Sport AISPLAY และ True Vision Now หลังจากที่เราอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ไปแล้ว เมื่อวานนี้ในศึกอาเซียนคัพรุ่นอายุนี้ของทีมชาติอื่นๆ ก็มีลงทำแข่งขันอีกคู่หนึ่งเป็นเกมในกลุ่ม บี นัดสุดท้าย ระหว่างเวียดนามพบกับกัมพูชา เกมนี้ทั้งสองทีมนั้นจัดเต็มระบบไม่ประมาทคู่แข่งเลย หวังที่จะเก็บ สาม แต้มด้วยกันทั้งคู่ แน่นอนว่ารูปเกมก็เป็นทางฝั่งของเวียดนามที่ทำได้ดีกว่า ครองบอลสร้างสรรค์เกมบุกเข้าใส่ แต่เวียดนามเองปัญหาไม่ต่างจากเกมแรกเลยคือใช้โอกาสเปลืองในลูก open play มีหลายๆช็อตที่ได้ยิงเหน่งๆก็ไปติดบล็อกบ้าง ติดเซฟบ้าง หรือไม่ก็ยิงออกไปเอง แต่เวียดนามก็มีทีเด็ดจากลูก set piece และเป็นฟาร์มลีดึกกองหลังโหม่งเข้าไป แต่เกมนี้ก็ใช่ว่ากัมพูชาจะสู้ไม่ได้ พวกเขาเองก็มีจังหวะไล่บี้ไล่บีบสูง ใส่เวียดนามด้วย และมีโอกาสได้โต้กลับสวยๆหลายครั้ง คือเขาก็สู้มากๆ สุดท้ายกัมพูชาก็มีทีเด็ด set piece เหมือนกัน และเป็นมอนลาโดโขเข้าไปตีเสมอได้สำเร็จ จากนั้นในช่วงท้ายเวียดนามก็โหมบุกเข้าใส่อย่างหนัก ถึงแม้เสมอจะเข้าไปแชมป์กลุ่มก็ตาม แต่นี่มันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรียอมกันไม่ได้ สุดท้ายเวียดนามก็ไม่ได้ประตูชัยช่วงท้ายจากเหงียนดินบัก ตัวเก่งของพลพรรคดาวทอง จบเกมเวียดนามเอาชนะกัมพูชา สอง ประตูต่อหนึ่ง พลพรรคดาวทองก็กลายเป็นทีมเดียวที่ชนะรวดในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่ก็ต้องมีการบ้านที่ต้องไปแก้สำหรับคิมซังซิก รูปเกมดีแล้วแต่ยังมีความเปลืองไม่เฉียบคมให้เห็นอยู่ สุดตารางคะแนนในกลุ่มนี้เวียดนามจบแชมป์กลุ่มมี หก คะแนนเต็ม เข้ารอบต่อไปอันดับสองเป็นกัมพูชามี หนึ่ง คะแนนและบ๊วยเป็นสปลาวมี หนึ่ง คะแนนกอดคอกันตกรอบ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนั้นทีมชาติเวียดนามจะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเวลา สิบหก นาฬิกา ต่อมาเรามาอัปเดตข่าวสารของทีมชาติฟุตบอลหญิงกันบ้าง เมื่อวานนี้ณไดนามิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการ ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมครั้งแรก เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า หรือว่าอาเซียน Women เอ็ม เอช ไอ จี Serenity Cup สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ หกถึงสิบเก้า สิงหาคม ณ เมืองไฮฟองประเทศเวียดนามโดยการฝึกซ้อมครั้งนี้ ฟุโตชิ อิเคดะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น นำทัพติวเข้ม โดยเน้นไปที่การปรับสภาพร่างกาย และทำความคุ้นชินกับลูกฟุตบอลที่จะใช้ในการแข่งขัน ซึ่งใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ก่อนการฝึกซ้อม ฟุโตชิ อิเคดะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยได้กล่าวว่ารายการชิงแชมป์อาเซียนที่เรากำลังจะไปแข่งขันในครั้งนี้ ไม่ได้อยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์ ดังนั้นผู้เล่นที่เราสามารถเรียกตัวมาได้ค่อนข้างถูกจำกัด แต่ในอีกมุมกับผู้เล่นที่เราเรียกมาถือว่าเป็นโอกาสที่จะทำให้พวกเขานั้นเติบโตขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนที่เราเรียกมาได้โชว์ศักยภาพออกมาให้เต็มที่ที่สุด การเก็บตัวครั้งนี้ไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์แล้ว นอกจากจะไม่สามารถเรียกตัวผู้เล่นที่เล่นต่างประเทศมาได้ ยังรวมถึงนักเตะจากสโมสร บี ซี บัณฑิตเอเชีย ที่เขาติดแข่งรอบคัดเลือกชิงแชมป์สโมสรเอเชีย ทำให้ไม่สามารถมาร่วมแคมป์นี้ได้ ทีมชุดนี้เลยมีนักเตะจาก ยู ยี่สิบ ขึ้นมา ทั้งเจ้ายิม ริญญพัฒน์มุนดง และเจ้าเพลง พิญญพัฒน์กลิ่นคล้าย ซึ่งสตาฟโค้ชได้ดูฟอร์มจากทั้งการแข่งขันของ ยู ยี่สิบ และจากผลงานในลีกที่ผ่านมาด้วย และคิดว่าเขานั้นเป็นผู้เล่นที่ดีดังนั้น จึงอยากจะลองเรียกมาร่วมซ้อม เพื่อที่ได้เห็นศักยภาพของเขาว่าสามารถทำอะไรได้บ้างเมื่อเข้ามาเล่นกับทีมชุดใหญ่ ในแคมป์นี้อันดับแรกอยากจะเช็คสภาพร่างกายของผู้เล่นว่าพร้อมขนาดไหน รวมถึงอยากที่จะพัฒนาทั้งตัวบุคคลของนักเตะแต่ละคนและการเล่นของทีมให้ดีขึ้นด้วย โดยสำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะเก็บตัวฝึกซ้อมที่ไดนามิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการ จนถึงวันที่ สอง สิงหาคม และมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง สอง นัด ก่อนจะมีการคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือ ยี่สิบสาม คน เพื่อออกเดินทางไปประเทศเวียดนามในวันที่ สาม สิงหาคมต่อไป โดยโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนั้น matchday แรกจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ หก สิงหาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที แมตช์ที่สองจะพบกับทีมชาติกัมพูชาในวันที่ เก้า สิงหาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และ matchday ที่สามจะพบกับเจ้าภาพเวียดนามในวันที่ สิบสอง สิงหาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหลังจากที่เรานั้นอัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพชบาแก้วชุดใหญ่แล้ว มาถึงคิวของทัพชบาแก้วชุดเล็กกันบ้าง เมื่อวานนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก นักเตะฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี เก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนทำการแข่งขันในฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษ พบกับฟุตบอลหญิงทีมชาติฮ่องกง ยู ยี่สิบ และฟุตบอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น ยู ยี่สิบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม และ สอง สิงหาคมตามลำดับ ณ ศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาฟุตบอลภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ภายใต้การคุมทีมของโค้ชหนึ่ง หนึ่งฤทัยสะทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอน โดยรายชื่อ ยี่สิบหก นักเตะประกอบด้วยผู้รักษาประตู มีอาทิมาบุญประกันภัยจากสโมสรสุรินทร์หินโขนยูไนเต็ด ภัทรวดีสมตาจากสโมสรโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร นงนุชฤทธากรจากสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช กองหลังก็จะมียาสิริเสือนาคจากสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี มานิตานอยเวชจากสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี ปาริชาติทองรองจากสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช อาริสดายุทธากาศจากสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช วาสนาชูเลิศจากสโมสรอาม่าแอนมาสุขทวีวัฒนา เอฟ ซี ปวริษาเกรัมจากสโมสรมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต เอฟ ซี ธีรดาตรีกุลจากสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น และมนทการกงเมงจากสโมสรฟุตบอลหญิงพระนคร มาที่กองกลางก็จะมีรัสิตาเถาเบาจากสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี มาริกาท่าพริกจากสโมสร บี ซี บัณฑิตเอเชีย เกศิรินบุญมาตุ่นจากสโมสร บี อาร์ ยู บุรีราอะคาเดมี่ พัชรพรคูเชื้อจากสโมสร แอล พี จี เอส เอส เขลางยูไนเต็ด รัตวรินทร์อินทรบำรุงจากสโมสรอาม่าแอนมาสุขทวีวัฒนา เอฟ ซี ปรีชากรเครือชื่นชมจากสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี พรทิตาสิทธิสารจากสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี เมธินีบุปผาเฮาจากสโมสรกรุงเทพมหานคร ณรัฐพรรักจันทร์จากสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช จิดาภาดำริจากสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี และประกายการชั้นวงจากสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี มาที่กองหน้าก็จะมีกุลิศลาลิมปวนิชจากสโมสร บี ซี บัณฑิตเอเชีย ชุติกากิติคุณจากสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น รุ่งนภาทนเถื่อนจากสโมสรนครสวรรค์ เอฟ ซี และสุธิตากำมาจากสโมสรโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร ทั้งนี้นักกีฬาที่มีชื่อดังกล่าวจะเดินทางมารายงานตัวณศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาฟุตบอลภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเวลา สิบสามนาฬิกาและเตรียมลงฝึกซ้อมต่อในช่วงเย็นทันทีสำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ มีโปรแกรมอุ่นเครื่องจำนวน สอง นัด โดยวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมจะพบกับทีมชาติฮ่องกง และวันที่ สอง สิงหาคมจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่น การเก็บตัวครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ หลังจากที่เรานั้นอัปเดตเรื่องราวของทีมชาติกันไปหมดแล้ว คราวนี้มาที่อัปเดตตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกในรอบวันกันบ้าง เริ่มกันที่ทีมยักษ์ใหญ่ในศึกไทยลีกอย่างทรูแบงคอกยูไนเต็ด พวกเขาบรรลุข้อตกลงในการปล่อยยืม สาม ดาวรุ่งเพื่อเก็บประสบการณ์ โดยมีชุนตะฮาเซกาวะ อนัทพักษ์นาคงามที่ไปร่วมทีมคอสตอมยูไนเต็ดในศึกไทยลีกสาม ขณะที่ฟิลิปปิยวาไฟย้ายไปร่วมทีมบางกอก เอฟ ซี ในศึกไทยลีกสอง จนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก โดยชุตะฮาเซกาวะนั้นกองกลางลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นวัย ยี่สิบ ปี โชว์ฟอร์มโดดเด่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า กับทีม ทรูแบงคอกยูไนเต็ด ยู ยี่สิบสาม ในรายการ พี เอ ยู ยี่สิบสาม Youngster League โดยยิงไป เจ็ด ประตูคว้าอันดับที่สามดาวซัลโวของลีก ก่อนถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในช่วงเลกสอง อาณพัฒน์นาคงาม กองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นอีกหนึ่งกำลังหลักของทรูแบงคอกยูไนเต็ด ยู ยี่สิบสาม โดยยืนคุมแนวรับอย่างแข็งแกร่ง พาทีมคว้าอันดับที่สาม ในศึก พี เอ ยู ยี่สิบสาม Youngster League ก่อนย้ายไปร่วมทีมโดย เอฟ ซี ด้วยสัญญายืมตัวในช่วงเลกที่สองจนจบฤดูกาล ส่วนฟิลิปปิยวาไฟ กองกลางลูกครึ่งไทยเยอรมันวัย สิบแปด ปี ย้ายมาประเทศไทยเป็นปีแรกในฤดูกาลที่ผ่านมา และสามารถปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีม True Bangkok United ยู ยี่สิบสาม โดยทำผลงานโดดเด่นในรายการ พี เอ ยู ยี่สิบสาม Youngster League ก่อนจะได้รับโอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในช่วงเลกสอง เช่นเดียวกับชุนตะฮาเซกาวะ แข้งยังบัตรทั้งสามรายนี้ ผ่านการถูกเรียกตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับทีมชาติ ในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมาแล้ว การย้ายทีมด้วยสัญญายืมตัวครั้งนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสลงสนาม เก็บเกี่ยวประสบการณ์และเตรียมความพร้อมในการกลับมาเป็นกำลังสำคัญของ True Bangkok United ในอนาคตต่อไป ต่อมาที่ทีมอุทัยธานี เอฟ ซี กันบ้างประกาศดึงตัวชิกุซี่เอมบา คัมแบ็กรอบสาม เข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการ โดยชิกุซี่เอมบา แนวรุกชาวไนจีเรียวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ถือเป็นแข้งที่แฟนบอลช้างป่าน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ด้วยสไตล์การเล่นอันรวดเร็วดุดัน โดยชิกกี้เคยลงสนามให้กับอุทัยธานี เอฟ ซี มาแล้วในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ สร้างผลงานยอดเยี่ยมทั้งในเรื่องของการทำประตูและการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม การกลับมาในครั้งนี้ของชิกกี้นับเป็นอีกหนึ่งขุมกำลังสำคัญของทีม ภายใต้การนำทีมของโค้ชจิโน่ ไม่เพียงเพราะประสบการณ์และความคุ้นเคยกับทีม แต่ด้วยสไตล์การเล่นที่พร้อมกระชากลากเลื้อย สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของคู่แข่ง รวมถึงพละกำลังที่มีแบบล้นเหลือ ต่อมาเรามาที่ทีมในศึกไทยลีกสองกันบ้าง เริ่มจากทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีกอย่างสงขลา เอฟ ซี กันก่อน พวกเขาประกาศคว้าตัวฟาซินศรีลาเซต สาประตูดาวรุ่งเพื่อเข้ามาเสริมแกร่งในตำแหน่งผู้รักษาประตูของทัพเงือกซิมิลา โดยเจ้าฟาซินนั้นได้เซ็นสัญญายาว ห้า ปี พร้อมเสื้อหมายเลข เก้าสิบเก้า ที่จะสวมใส่ในศึก บี แอล ดี ซิล ไฟว์ ลีก สอง โดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ทางฝั่งของสงขลา เอฟ ซี นั้นก็ยังเปิดตัวแค่อีกหนึ่งรายก็คือ เดียโก้ มอสคิโต ศูนย์หน้าจากริโอเดจาเนโร เข้ามาผนึกกำลังกับขุนพลทัพเงือกซิมิลา โดยมอสคิโตนั้นเคยติดทีมชาติบราซิลรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีและ ยี่สิบ ปี รวมถึงมีส่วนสำคัญในการพาทีมชาติคว้าแชมป์ตูรงคัพมาแล้ว เจ้าตัวเคยค้าแข่งกับลำปาง เอฟ ซี เชียงใหม่ยูไนเต็ด ก่อนย้ายไปเล่นในลีกรองของอินโดนีเซียกับเบกาซีซิตี้ และล่าสุดลงเล่นให้กับนครศรียูไนเต็ด ก่อนย้ายมาร่วมทัพสงขลา เอฟ ซี ในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง มาที่อีกหนึ่งทีมในศึกไทยลีกสอง อย่างทีมนครศรียูไนเต็ด พวกเขาประกาศคว้าตัวอัครินทร์ปิตาโส แบ็กซ้ายจอมบู๊ชาวไทย สู่ทัพมังกรแดนใต้อย่างเป็นทางการ เตรียมพร้อมลุยศึกไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก โดยแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้ เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ถนัดเท้าซ้ายและเล่นตำแหน่งแบ็กซ้าย เจ้าตัวเป็นผู้เล่นมากประสบการณ์ที่เคยค้าแข้งกับหลายสโมสรชั้นนำในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็น ChonburiFC แกนอันดามันระนองยูไนเต็ด และเคยพาลำพูนวอริเออร์คว้าแชมป์ไทยลีกสอง และพาทีมเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก ย้ายมาร่วมทีมเชียงใหม่ด้วยสัญญายืมตัวในเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ด้วยจุดเด่นเรื่องความแข็งแกร่ง ความขยันวิ่งไม่มีหมด และความแม่นยำในการเปิดบอลจากริมเส้น อัครินทร์ปิตาโส พร้อมเข้ามาเติมเต็มแนวรับของนครศรียูไนเต็ดให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนอีกหนึ่งคนที่ทีมเสริมมาก็คือธีรพงษ์พุทธสุขา สประตูมากประสบการณ์วัย สามสิบแปด ปี ในทวารเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร ผ่านเส้นทางลูกหนังมาอย่างโชคโชนในไทยลีก โดยเคยเฝ้าเสาให้กับสโมสรชื่อดังมากมาย อาทิ บี ซี ยู เอฟ ซี อุบล ยู เอ ที เอฟ ซี ศรีสะเกษ เอฟ ซี ลำพูนวอริเออร์ และบางกอกกลาส ก่อนหน้านี้เจ้าตัวหยุดพักเส้นทางอาชีพไปช่วงหนึ่ง ก็จะกลับมาลงสนามอีกครั้งกับตรังยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมา และล่าสุดเจ้าตัวได้ตัดสินใจย้ายมาสวมเสื้อของมังกรแดนใต้อย่างเป็นทางการ โดยประสบการณ์และความนิ่งในเกม เขาจะเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญของนครศรียูไนเต็ดในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนสุดท้ายมาที่ทีมเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ทำการเซ็นสัญญาคว้าตัว อิสมาเอล ซาซี แนวรุกสัญชาติฝรั่งเศสตุนิเซีย วัย สามสิบสาม ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ดีกรีทีมยุโรป พร้อมลุยศึกไทยลีกสองในฤดูกาลนี้ เจ้าของฉายานักล่าจากแดนไกล ผ่านสมรภูมิฟุตบอลมาแล้วทั้งในลีกฝรั่งเศส ลีกกรีซ ลีกไซปรัส และสิงคโปร์ ล่าสุดซัดไป สิบสาม ประตูในฤดูกาลเดียวกับสโมสรบาเลเซียคาวซ่าในสิงคโปร์พรีเมียร์ลีก โดยเขานั้นเล่นได้ทั้งริมเส้นและกลางรุก ยิงคม เร็ว แข็งแกร่ง เทคนิคจัดจ้าน พร้อมเป็นอาวุธลับในเกมรุกของนาราคามรกตในซีซั่นที่กำลังจะมาถึง และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารตลาดซื้อขายนักเตะในวงการฟุตบอลไทยในรอบวันที่ผ่านมา สำหรับในวันพรุ่งนี้นั้นจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตบ้าง ก็สามารถติดตามได้ในช่วงเช้ามืดในแต่ละวันได้เลยนะครับผม เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ทีนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ